สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับ พบกันใน อี พี ล่าสุดตอนนี้นะ วันนี้จะขอพูดอีกเรื่องหนึ่งเรื่องแอร์บ้านที่ติดในรถของผมเนี่ยนะครับ พอดีผมไปลงในคลิป เอ้ยผมลงคลิปไว้ในกลุ่มรถตู้กลุ่มหนึ่งนะ แล้วมีบางท่านเขาไม่เชื่อนะครับ ว่ามันสามารถทำได้จริงๆ อ่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนกล้องก่อนนะครับ ตัวนี้นะที่ผมเคยนำเสนอไปใน อี พี ก่อนๆนะครับ เป็นแอร์บ้านไดกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ ที่ผมบอกแล้วว่าผมซื้อผิดจริงๆแล้ว เก้าพัน บี ที ยู ก็เพียงพอแล้วนะครับ คือหลังจากคลิปก่อนเนี่ยได้เผยแพร่ออกไปเนาะ ก็มีบางคนเนี่ย เหมือนกับอ่าเม้นมาว่าไม่เชื่อไม่น่าเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นในกลุ่ม Camper van เนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่ามันทำได้ ซึ่งทำกันเยอะแล้ว แต่ในกลุ่มรถตู้ธรรมดาที่กำลังทำกันเนี่ย เขาสงสัยนะครับ ไม่เชื่อ เขาคิดว่าผมเสียบปลั๊กภายนอก เอาไว้หรือเปล่านะครับ ไม่เชื่อว่ามาจากแบตจริงๆนะ เพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้โชว์แบต เดี๋ยววันนี้มาให้ดูแบตเลยนะครับ ว่าใช้แบตยังไงนะฮะ ดูตรงนี้ แหล่งพลังงานของผมมันอยู่ข้างล่างนี้ครับ แบต เห็นโลโก้แล้วเห็นไหมครับ เนี่ยจากคุณจิ๊บนะ คุณจิ๊บพัทยา แบตลิเธียม สิบสอง โวลต์ สองร้อยแปดสิบ แอมป์ เอามาผ่านอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์นะครับ สิบสอง โวลต์ สามพัน วัตต์ pure sine wave นะ อินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยผมไม่ใช้อย่างอื่นเลย ผมต่อไปแอร์อย่างเดียว นี่คือปลั๊กแอร์ แล้วส่วนอินเวอร์เตอร์ตัวเล็ก นะครับ เป็น ขนาด หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ ตัวเนี้ยผมเอาไว้ขับพัดลม เอ้ยไม่ใช่ขับ อ่า พัดลมด้วย พัดลม ตู้เย็น เครื่องเล่นซีดี กล่อง YouTube แล้วก็ทีวี แต่ทีวีเนี่ยผมเป็นทีวีสองระบบ เสียบปลั๊ก สองร้อยยี่สิบ ก็ได้ หรือ เสียบปลั๊ก สิบสอง โวลต์ก็ได้ ผมก็จะมาเสียบตรงนี้ ซึ่งต่อมาจากโหลด ของ Solar Charger ดังนั้นทีวีนี้ถือว่าไม่นับก็แล้วกัน เป็นประหยัดไฟไป อ่า หลักๆก็นี่เนี่ยตู้เย็น นะครับ คือแยก แยกอินเวอร์เตอร์เป็นสองตัวไปเลยนะครับ ตัว สามพัน วัตต์เนี่ยขับแอร์อย่างเดียวนะครับ อ่า ตอนเนี้ย แบตมันเหลืออยู่ที่ สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับ แรงดัน สิบสองจุดห้า โวลต์นะฮะ โดยประมาณนะครับ เกแต่ละตัวเนี่ยตรงกัน มันก็ทำงานอยู่นะครับ ให้ดูคอมแอร์ ตอนที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้เปิดคอมแอร์ เขาก็ สงสัยว่าคอมแอร์อยู่ไหน อ่ะ มาดูข้างหลังนะครับ คอมแอร์ผมเอาไว้ใต้เตียงแบบนี้นะครับ แยกส่วนมันออกมา เนี่ยเราก็เดินท่อ ไอ้ตรงวางตำแหน่งพวกเนี้ยผมให้อู่น้าเหลิมทำให้นะครับ แล้วน้าเหลิมก็เรียกช่างแอร์ขาประจำเนี่ยมาเดินท่อพวกเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นไฟ ชุดไฟมันนี้นะ เป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ เราอย่าไปโดนมันนะซ่อนๆเอาไว้ ส่วน switching ตัวนี้ เป็นไฟที่วิ่งไปหาพัดลมคอยร้อนที่อยู่บนหลังคา เราจะแปลงไฟสองร้อยยี่สิบเป็นสิบสองโวลต์ เพื่อไปขับพัดลมบนหลังคา ซึ่งเป็นพัดลมหม้อน้ำรถยนต์นะครับ ผมไม่ได้เอาพัดลม แอร์สองร้อยยี่สิบไปไว้บนหลังคานะครับ เนื่องจากกลัวฝนตก แล้วมันจะเกิดการลัดวงจร ใช้เป็นพัดลมหม้อน้ำสองตัว นะครับ สิบสองโวลต์ มันก็จะตากฝนตากอะไรได้เนาะ เพราะมันเป็นของพัดลมหม้อน้ำอยู่แล้ว นะครับ เนี่ยได้ยินเสียง คอมแอร์ทำงานไหมครับ มันมันเหมือนจะดังนะ แต่ถ้าเราปิดฝาลงไปเนี่ย แล้วที่นอนปูทับ มันก็แทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ อ่ะ มาดูแผงแอร์บนหลังคากัน เนี่ยพวกท่อแอร์จะวิ่งอยู่ใต้เบาะผมมาเนี่ย ใต้เตียงนี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็น ท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำทิ้งอ่ะผมทำง่ายมากเลยครับ เจาะลงไปเลยฮะ ท่อดำๆเนี่ยครับ ท่อน้ำทิ้ง เจาะพื้น เจาะพื้นแล้วก็ทิ่มลงไปท้องรถเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยท่อแอร์พวกนี้นะ จะวิ่งไปแผงคอยร้อนบนหลังคา เดี๋ยวเราตามไปดูกัน ส่วนพัดลมดูดอากาศควรจะมีนะครับ ผมต่อ เอาไว้ นะครับ เพราะว่าเวลาเราหายใจออกมาเนี่ยมันเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ควรจะมีพัดลมดูดอากาศ ให้ถ่ายเทอากาศนะครับ ควรจะมี ผมใช้เป็นพัดลม สิบสอง โวลต์ ต่อโหลด ต่อมาจากโหลดของตัวนี้นะครับ ไปดูแผงข้างบน อ่ะเห็นไหมครับ ได้ยินเสียงพัดลมไหมฮะ คอมแอร์ทำงาน พัดลมทำงานนะครับ เป็นพัดลมหม้อน้ำสองตัวครับ ต่อติดกัน แล้วก็แผงแอร์ เป็นแผงแอร์บ้านเนี่ยแหละครับ เลือกซื้อแบบแผงตรงนะ แผงแอร์บ้านบางยี่ห้อมันจะโค้งขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วมันไม่สวย ผมใช้เป็นแผงแผงตรง เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยครับ ลงมา เห็นไหมครับ ระบบก็มีเท่านี้ครับ ระหว่างที่แบตเตอรี่มันถูกดึงไฟไป solar charger มันก็ชาร์จลงมาเติมเรื่อยๆ ตอนนี้แดดไม่ค่อยแรงนะครับ ก็เลยชาร์จ ชาร์จช้าหน่อย เดี๋ยวผมจะเพิ่มแผงโซล่าให้มันใหญ่กว่านี้อีก เดิมมันแผงเล็กไปหน่อยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เดี๋ยวจะเพิ่มแผง อ่ะ ดูนะครับ ท่านที่บอกว่าไม่เชื่อหรือเป็นไปไม่ได้หรืออะไรเนี่ยก็ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับ ไม่มีประโยชน์ที่ผมจะมาหลอกอะไรนะครับ ไม่มีไฟจากแหล่งภายนอกนะครับ ไฟจากแบตล้วนๆ ผมทดสอบมาเนี่ย เปิดมา ห้าหก ชั่วโมงแล้ว ไฟก็ยังไม่หมด ก็อยากให้เป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังทำนะครับ ว่าถ้าคิดอยากทำเราก็ทำเลยนะครับ ทำเหอะมันไม่มีอะไรเสียหาย แอร์นี่ผมบอกแล้วเป็นแอร์มือสอง ราคา สองพันห้าร้อย บาท หามาจากในกลุ่มนะครับ กลุ่มเฟซเนี่ย ชื่อว่ากลุ่มแอร์มือสองแห่งประเทศไทย ส่วนแผงคอยร้อนบนหลังคาเนี่ย ผมไปหาที่ซอยเสือใหญ่ ที่เป็น เป็นแหล่งเขาเรียกอะไร เชียงกงแอร์โดยเฉพาะอะครับ เข้าไปเดินหาเลย ไม่สามารถระบุร้านได้ เพราะผมก็จำร้านไม่ได้แล้ว ร้านแอร์เก่าเยอะมากครับ ซอยเสือใหญ่รัชดา ไปเดินเลือกเลย หาสภาพดีๆหน่อยนะครับ หรือใครจะลงทุนใช้แอร์ใหม่ไปเลยก็หมื่นกว่าบาท มันไม่แพงครับ ทำได้เลย มันมาแพงที่ตัวแบตเท่านั้นแหละนะครับ แบตเนี่ยต้องดีๆนะ ผม ผมยังไม่บอกราคานะครับ เพราะว่ามันมีหลายเกรด หลายความจุนะ สามารถโทรไปถามคุณจิ๊บเองได้นะครับ หรือว่าให้คุณจิ๊บเขาเลือกสเปคให้ก็ได้ว่าเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเท่านี้เท่านี้ควรจะเป็นแบตระบบกี่โวลต์ความจุกี่แอมป์เดี๋ยวให้คุณจิ๊บเขาอธิบายดีกว่า เพราะว่าผมก็ไม่ไม่ชำนาญเรื่องแบตนะ แบตลิเธียมผมก็เพิ่งหัดเล่น โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงคลายข้อสงสัยเนาะว่าผมใช้ไฟแบตจริงหรือเปล่านะครับวันนี้ผมไม่ได้ต่อไฟบ้านเลยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ